เราจะไปสนามบินกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่เราจะไปสนามบิน
ใช่
น่าจะไปบ้านสวนอะไรมั้ง
เอออาจจะใช่เราต้องไป ได้ข่าวมาว่ามีตึกถล่มด้วยแผ่นดินไหว
อ๋อเออใช่
ไม่รู้ว่า มีคนอยู่ในนั้นหรือเปล่าเพราะ
ทุกคนเตรียมตัวนะเราจะถึงสนามบินแล้ว
แค่นิดเดียว อู้สนามบินใหญ่มากเลยไม่ได้มานานเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
ไลท์คิงฟิชเชอร์
ใช่ ลาล่า
ว้าว
ลาล่ามันก็ไม่ได้มาที่นี่นานเหมือนกันครั้งแรกลาล่ามาที่นี่ไปทะเลกับท่านแล้วก็ปัน <laughs> สนุกมากเลย
ทุกคนลงไปก่อนเลยนะเตรียมตัวลงนะเดี๋ยวพี่นายไปหาที่จอดรถก่อน
โอเค โอ้ยลงมาเลย
ถึงแล้ว
ลงเหมือนลงไปก่อนเลย
เดี๋ยวพี่นายไปหาที่จอดรถก่อนละกัน
โอเคอย่าลืมเอากระเป๋ามาด้วยเอากระเป๋า
โอเคเดี๋ยวเอามา
ไป รอด้วย โอเค เฮ้ยลาล่าตื่นเต้นจังเลย ไปบ้านสวน
นี่อัดวิดีโอไว้ด้วยดีกว่า
ดันดาดาเปิดเสียงให้เปิดเสียงหน่อย รอพี่นายก่อนแล้วล่ะอย่าเปิดประตูแรกโอเค
เมื่อไหรจะถึงสักทีเนี่ย
เอากระเป๋าออกมาก่อนลืมกระเป๋าเลย
ลืมกระเป๋าเลยแฮะ
นี่เอามาแล้ว กระเป๋าเตรียมของหมดของลาล่าก็อยู่ในนี้แล้วนะโอเคของท่านก็อยู่ในนี้กระเป๋าใหญ่ๆ
กระเป๋าพี่นายก็ต้องหาอยู่นะแป๊บนึง ไหนล่ะ
อยู่ในตัว <laughs> นี่ นี่เจอแล้ว
ทุกคนมาเช็คอินก่อนสายการบินอะไรเนี่ย
ให้ท่านถือที่หน่อย
เราไม่ได้
เอาได้
เราไปนี่โอเคตรงนี้ วางกระเป๋าเลยทุกคน
ไปท่านวางกระเป๋าเลย
11 กิโลกรัม โอเค
โอ้5 กิโลกรัม
เอากระเป๋าไว้กับเขาแล้ว5 กิโลกรัมมาเลยมาเลย
ไปไปไป โอ้ยลาล่าตื่นเต้นงั้นลาล่าไปก่อนเลยก็แล้วกันนะเฮ้ยลาล่ารอด้วยดิไม่รอเว้ย
ทุกคนไปด้วยกัน ไปที่โบลาโบลาแล้วกันนะ
อ่าฮะ ให้ตีไปโบลาโบลา
ประตูจะปิดในอีก251วิรีบไปเร็วทุกคน ไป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 
ไปเลยทุกคนซื้อตั๋วเร็วโบลาโบลา
ซื้อแล้วเครื่องบินมาแล้ว
ยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ
อันนี้สกีรีสอร์ทเดี๋ยวนะของเราอยู่อีก gate นึงเราป้าผิด gate
เดี๋ยวมา
ให้ตายสิ
ท่าน รอเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรอตรงนี้แหละ โอเค
อยู่ตรงไหนนะ
เดี๋ยวขึ้นบินก็มาอีกมั้ง เฮ้ย ไปกันเลยลาล่าไปเลย
อ๋อ อันนี้มันเป็นเครื่องบินของสกีรีสอร์ทไม่ใช่ของเรา ของเราจะมาอีกรอบหน้านะ
อ๋อโอเคพี่นาย
ทุกคนก็ขึ้นมารอกันเลยก็ได้
มาแล้วมาแล้ว พี่นายมายืนรอตรงนี้
เออ ใช่ แล้ว ท่านล่ะ
ท่านเขาไปนี่ไปหยิบ ไปหยิบใบนี่ใช่ใบบูราโบราที่จะไป
อ๋อ
เดี๋ยวก็มาแล้ว อ๋อนี่ไงมาแล้ว
ไงมาแล้ว ไป
มาแล้ว
ทุกคนนั่งรอกันก่อนเลยก็ได้นะ แต่ใครจะไปช้อปปิ้งก็ได้นะ แต่ มีตู้ขายขนมอยู่ตรงนั้นน่ะ
อีกกี่วินาทีแล้วอ่ะมันดูหน่อยสิ
170 วิ นั่นไง เครื่องบินลำนั้นหรือเปล่า
ลำไหน
อยู่ด้านบนนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
อาจจะใช่นะ
เฮ้ยเครื่องบินกำลังจะลงเหรอ
แต่ไม่เห็นเลย
นั่นมันน่าจะเป็นเครื่องบินของลำนั้นแหละ
โอเค
โอ้โอ เหมือนว่าเราจะมาผิดเกตนะทุกคน
เกตเราอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวดูให้ ทุกคนวิ่ง เรามาผิดเกต
อ้าว ได้ไงเนี่ย
เร็วๆ
เราต้องไปไหนอ่ะ
หรือต้องไปอีกเกตหนึ่ง
โอ้โอ้ตายแล้วไงล่ะ
ลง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 
งั้นอุ้มลาล่าก่อนนะกันโอ้โห เราต้องลงเหรอพี่นายรอด้วยสิ
ให้ตายสิ ให้ตาย ให้ตาย ทางออกอยู่ไหน ทางออก ให้ตายสิ เรามาผิดเกต ฉันวิ่งย้อนสอนมาเนี่ย เขาจะว่าฉันไหม แต่เราต้องไปอีกเกตนึง
ใช่ตัวเองมารอนี่แล้ว
อ้าวมาไงอะ
เพราะเมื่อกี้ตกตึกมา เมื่อกี้ลื่นถลาย
ไปเร็วไปเร็วทุกคนไปทุกคน เราต้องไปอีกเกตนึง
ไปอีกเกตนึงเหรอลงมาแล้วลงมาจากตึกเลยตึกบ้าสิฉันต่างหากใช่พูดมั่วจริงๆ
เดี๋ยวนะ หรือว่าเรามาถูกเกตแล้ววะเมื่อกี้
ถูกเปล่า
เราไม่แน่ใจอะ ว่าต้องมาเกตไหนทุกคนช่วยดูเกตกันหน่อย
อันนี้มันเกต VIP หรือเปล่านะ
น่าจะใช่นะ แล้วเกตทางนั้นอีกทางนึงจะไปทางไหนล่ะ
งั้นเราก็ต้องไปทางนี้ล่ะเราก็ต้องรอแล้วล่ะ
Seatbelt sign. Please take a seat and fasten your seatbelt.
นั่งผิดที่นั่งผิดที่โอเค
เครื่องบินกำลังไปแล้วนะ ว้าว
อะไร
เครื่องบินไปแล้ว
โอ้ยลอยตัวอ๋อลอยตัวได้ไงล่ะเพิ่งขึ้น
โอ้ว้าว
อ๋อบ้าจริงๆ
ว้า
ลาล่าดูโทรศัพท์ก็แล้วกัน
ว
ก้มอย่างนั้นหลังไม่งอเหรอลาล่าไม่งอหรอกใช่ลาล่าสิ อ๋อ ถ่ายรูปดีกว่า
ว้าวเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลย
ถ่ายรูปแชทหน่อยลาล่าถ่ายรูปหน่อย ไม่ถ่ายเอา
บ๊ายบายนะสนามบิน ที่เหลือเราก็ต้องหาบ้านฉันก็นายก็จำบ้าน นี่ไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่หรอกนะ
อือฮึ ลาลา
ลาลาลา
เดี๋ยวบ้านอยู่ไหนเนี่ย
กำลังหาอยู่ โอ้โหเหนื่อยแทบตาย
ใช่
โอ้ยเป็ดเชอรี่
โอ้ยตกใจหมดเกือบชนแล้วไงล่ะ
เราต้องมาตรงนี้สินะ ดึก ในที่สุดเราก็ถึงสักทีอ๋อ นี่ก็ดึกนี่ก็จะมืดแล้วนะเนี่ย
ใช่ ฮะทำไมมืดเลยแปลกๆ
2 ทุ่มกว่าๆกว่าจะขับมาถึง นี่ขับรถข้ามจังหวัดไปทุกคน เดี๋ยวพี่นายเป็นไกด์ให้เอง ตามมาทุกคน
คิดว่ามันไม่แปลกๆนะ ก็ปกตินั่นแหละไปขึ้นบ้านเถอะ
บันนอนกับลาล่าแล้วกันนะ
ไม่เอาอ่ะให้ท่านนอนกับดาร่าเลยใช่ให้ท่านนอนกับดาร่า
งั้นก็ นอนห้องนี้แล้วกันห้องแรกเลย
มันนอนกับพี่นายแหละ
ห้องแรกเลยแล้วกันเนี่ยบัน เอานอนไม่ได้บันนอนด้านล่างไปบัน
ดอนฮะดอนอ๋ออันนี้อ่ะโอเค ตกใจ
อาบน้ำก่อนแล้วกัน
ตกใจนึกว่านอนพื้นแข็งลืมอาบน้ำเลย ดาร่าอาบน้ำห้องนู้นนะ
อ่า
รู้อยู่แล้ว
ตึ๊ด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 โอ้ย
เลยพี่นายรออยู่
แป๊บนึงซิ
เปิดประตูเลย
นายอาบน้ำเสร็จแล้ว
<laughs>
อาบน้ำเสร็จแล้วเข้ามาเลย
โอเค
นายจะเตรียมตัวนอนละ
อย่าเปิดประตูนะ โอ้ย ทำไมบ้านห้องน้ำนี่มันมืดจังเลยก็เปิดไฟเนี่ย
เดี๋ยวนายใส่เสื้อก่อนแล้วกัน แล้วท่านไม่อาบน้ำหรือไง
อาบน้ำแล้ว <laughs> เมื่อกี้อาบน้ำเสร็จแล้ว
และ ชุดนี้ไม่ค่อย work เลยฮะชุดนี้ตัวเล็กตัวมันเล็กมาก กลับไปเป็นชุดเดิมก่อน ขยายสูงๆยังไงท่าน
อะไรนะ ขยับตัว
ลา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 
ว่าทำไมถึงร้อนเนี่ย มีเปิดแอร์นี่เองอ้าวตื่นแล้วเหรอใช่ สีตามันน่ารักจริงๆเลยน่ารักอยู่แล้วสิคะอ้าวหันหน้าหนี
เอ๊ะทำไมตัวพี่นายมันร้อนทั้ง
พี่นายทำไมพี่นายดูตัวเล็กแปลกๆแท้
อืมเอ๊ะใครอะ
พี่นายดูตัวเล็กแปลกๆโอ้โหไททันมาแล้ว
พี่นายตัวเท่าเดิมน้องท่าน
โอเค
เอ้ยทุกคน
ไม่เป็นตาฝาด
เดี๋ยวพี่นายจะดูทีวีอีกแป๊บหนึ่งแล้วพี่นายก็จะนอนแล้วแหละ
ลาล่าอาบน้ำอยู่ ลาล่าอาบน้ำอยู่
สีตาเข้ามาในบ้านจะไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรอ้าวหายไปอ้าวอยู่นี่มันก็นอนเล่นปกติเนี่ยเดินไปมา
ลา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 
ออกไปดูข้างนอกดีกว่า
ก๊อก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 
เปิดประตู ออกไปจากห้องน้ำลาล่าเดี๋ยวนี้
โอ้ ย ออกมากินน้ำส้มกันหน่อยดีกว่ามา
เมื่อกี้พี่นายเจอแล้วใจสองขอบเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ ทำไมเสียงพี่นายนอนมันดัง อู้ ลาล่าเผลอจอดรถไว้ตรงเนี้ยหันกล้องไปซะโอเค ขนาดอยู่ไกลยังได้ยินเสียงโกนพี่นายเลยนอนหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปมากระดืบเท้าดีวะ
ดูพี่นาย นอนดีกว่า
หน่อยนะเหมือนเหล็กมันจะด้านลงมา
อ้าวท่านตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วถึงตั้งนานแล้วเว้ย ตื่นก็เท่าไหร่ ตื่นเท่าไหร่เนี่ย โอ๊ยพี่นายหัวไม่โขกเหรอเมื่อกี้
อะไร แม่โขกพี่นายมุดเอา
อ๋อแต่มาเห็นเมื่อกี้เห็นไม่เห็นหัวเลย
เตรียมข้าวเช้าก่อนละกันเอ้ยลาล่าเตรียมข้าวเช้าอยู่เหรอ
ลาล่าเตรียมข้าวเช้าอยู่
ว้า ลาล่าเป็นอะไรของเขาวะ ท่านเล่นอะไรพี่เลนอ่ะ เอ้ยท่านเล่นอะไรของท่านเนี่ย
จะไปไหนล่ะ
เอาคลิปเลยท่าน ถ้าแบบว่าตกมาตอนนี้
อู้ฉันบินได้
ตื่นท่านตื่น
เฮ้ย ใครเรียกท่าน
ทุกคนตีสี่แล้วตีสี่แล้ว
จริงดิอาบน้ำแล้ว
ตื่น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 
เอ้ยใครมาวุ่นวายจังเสียโอ้สวัสดีพี่นาย
ท่านตื่น
ท่านเขานอนหลับลึกอ่ะไม่รู้ว่าจะทำไงดีอ่ะ
เร็วๆรีบอาบน้ำก่อนที่ไฟบินจะ
โอ๊ย
ไม่ทัน
ตัวท่านนี่มันหนักจริงๆเลยพี่นายช่วยด้วย
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำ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 อาบ้น้ำอาบเสร็จแล้วอาบเสร็จแล้ว
โอ
อาบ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 สวมเสื้อ
โอ๊ย เข้าบ้านไม่ได้ละล่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วทุกคน เร็วเดี๋ยวจะสายเอานะ6 โมงเช้าเราต้องถึงสนามบิน
อาบน้ำกับท่านไปเลย ลาล่าอาบน้ำด้วย
ตื่น
ไปดูแต่งชุดเร็ว
เร็วๆพอทุกคนปิดไฟปิดทีวีอะไรให้เรียบร้อย
โอ้ย โอ้ย ไปแต่งชุดแต่งชุด ท่านแต่งชุดเร็ว
พี่นายรอบนรถนะทุกคนปิดประตูบ้านปิดประตูอะไรให้เรียบร้อยนะ
อะไร ไปเร็วน้ำเสร็จแล้วเอ้า
เร็ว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 
เอ้ยรอด้วย
เร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ขับรถมาทุกคนเร็วๆเราต้องรีบไปแล้ว
ลาล่า ลาล่ากำลังแต่งชุดอยู่
เอ้ยไม่นายบินได้ เร็ว ท่านขึ้นมา บอลอยู่ไหนเนี่ยบอลช้ามากเลยอ่ะ
ช้าเหรอมันบินอยู่เนี่ยไม่เห็นได้ไง
เร็วๆบอล
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วออกไปก่อนเดี๋ยวมันปิดประตูเรือ
ไป คนมาเร็ว
เอ้าไหนอะ
อยู่นี่มาเร็วทุกคนตามมา นั่งตรงนี้แล้วกัน
รอท่านด้วยท่านกำลังไปนี่อยู่
นี่ท่าน ใช่ทุกคนได้ยินไหม
อะไรเหรอ
พี่นายจะบอกว่าท่านเขาไม่ได้นั่งที่เดียวพวกเรานะ
ไปนั่งไหนอะ
ก็ไม่แน่ใจน่ะ ก็ลองถามเขาเอา หรือว่าท่านเป็นกัปตัน เอาลาล่าขึ้นมาก่อนเร็ว
โอเค
เครื่องบินจะไปแล้วนะ
ฮะ ลาล่า มาขึ้นเครื่องบินอีกเลย
โอ้ เสียงดังมาก โอ้ว้าวว้าว โอ้
ว้าว โอ้อยากรู้จังเลย เราจะไปไหนเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
เราจะไป จังหวัดปทุมธานี
มันมีด้วยเหรอในโลกโลกเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวตัดตรงนี้ออกแล้วกันไปบล็อกอื่น
โอเค อย่าไปบ้านลาล่าเลยดีกว่า บ้านลาล่ามีผี
ไปเลย ไปแล้ว
ไป 25ทำไมรถมันเดือด ทำไมช่วยมาเดือด
โอ้บินเร็วมาก
โอ้ย
ว้าวว้าว โอเคเกือบตาย
ลาลาลาโอ้ย รถชนกันเหรอเนี่ยเออใช่น่าจะรถชน ไม่ได้มาบ้านนี้นานเลยไหนว่าล่าบอกว่าจะขายในบ้านไม่ขายแล้ว โอเค เนี่ยถึงแล้ว นอนข้างนี้ก็ได้นะ ไม่มีรถเข้ามาใช่ไหมไม่มีหรอก อยู่บ้านลาล่าแล้วก็ดูเองสิ ไปทุกคนลง อ้าว Help me ช่วยลาล่าด้วย ไม่ขับชนเลยนี่ โอ้ยลาล่าเร็วๆ เฮ้ย เอ้ย บันอะไรเปิดประตูดิเอ้า ลาล่าเปิดเองสิเดี๋ยวลาล่าเปิดเอง ไปแล้วบ้านโอ้ยโอ้โหใครถีบบันเนี่ยเจ็บปวดเลย โอ้เปิดไฟเปิดไฟ อะไร
เขาชุดที่นายบอกว่าขึ้นไปนอนก่อนนะ
พี่นายไปนอนก่อนเลยเอ้ยไม่ใช่
ยัง
ฉันไปนอนได้เลย โอเค บ๊ายบาย บาย เมื่อกี้ท่านบอกว่าจะนอนก็เลยให้ไปนอนเลย <laughs> เฮ้ยว่าลาล่ามันเป็นไงเนี่ย ปกตินั่นแหละแต่ฉีกมั่ว อ่ะ ไปออกไปอะไรจะนอนเหรอใช่ไงล่ะเปิดแอร์ด้วยดิเปิดให้
นอนยังไง
25 องศา
นอนยังไง
นอนแบบยิงตรงไปนั่นแหละ บ๊ายบาย อยู่แล้วโอ้โห ของมันอยู่ หมดแล้ว อาบน้ำอาบน้ำ แล้วอาบน้ำข้างบน อาบน้ำข้างบนแล้วล่ะฮ่าฮ่า นั่นนั่นนะ อาบน้ำก่อน น้ำเปิดเองมันน่ากลัวจริงๆเลย ลาลา ลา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  ไปคืนไปอาบน้ำได้แล้ว อ๋อ นอนห้องนี้ ได้ อาบแล้ว แล้วก็ได้แล้ว สีเอา ดูเลย ดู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  ไป ท่านมาอาบด้วยกันไหม โอ๊ยเดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยพัดผม ไม่ได้ ไปไหนล่ะ ไปล้างตัวกัน ล้างตัวนี่ ล้างตัว หายมือ ล้างตัวค่ะ แล้วแต่ ไปอยู่แล้วนั่นจริง ลาล่าไปไหน ที่ไปก่อน ไป เดี๋ยวบันไปรอตรงนู้นก็ได้ ที่ เราข้างใน เราข้างใน ดูลาล่าไปรอ ลาล่าลืมตา ว้าว ไป ให้ลาล่าอยู่ตรงกลางสิ มีดวงดาว ไปดูตอนนี้ ลาล่าไม่เคยเปิดตัว ไม่รู้ แค่6 6 6 6แต่มันมีแค่คนเดียวเอ้ยใช่ถ้าเธอหมดมาก็มีแค่คนเดียว ลาล่าไม่หลอนไม่หลอน คลิปก่อนก็กองมาเปิดเองคลิปนี้ดังมา จะพูดเสียง ไม่ขออะไร อันที่ เกมนะ ลงไปได้หน่อย ไม่เห็นมีอะไร น่ากลัวมีเสียงประตู คือแบบแปลกแปลกเลยอะ โอ้ อ้าวสบู่มาอยู่ตรงนี้เฉยเลยแปลก แก้วน้ำหล่นแก้วน้ำหล่นได้ไง เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยบ้านเรามีอะไรแปลกๆ มันตก ลาล่าขออยู่บ้านนี้ยังสวยเสือ ไปแล้วเหรอ ใช่ ไปบ๊ายบายนะลาล่าไปจากลากันนอนโลก วันนี้เปลี่ยนสีรถพรุ่งนี้เลยเนี่ย ใช่เปลี่ยนสีรถเป็นสีน้ำเงินที่ปันชอบเพราะมันคือรถปัน โอเค ท่านมาเลยสิ ไปครับ มาเร็ววันนี้ถึง บ๊ายบายนะลาล่า เจอกัน หลายอาทิตย์ รอเล่นแค่เสียงคน ลาล่าไปเลยนะเจอกันเป็นเดือนเจอกันใหม่อีกเป็นเดือน ใช่ไหมโอ้ ย เจอกันเป็นเดือนเลย ขอให้อยู่บ้านนี้อย่าให้เจอผีแล้วกันนะ ขอให้โชคดีนะลาล่า โอเค บ๊ายบาย บาย บาย บายบายลาล่า ยัง ไปแล้ว โอเค จัง ถึงบ้าน กลับบ้านกันเถอะ
พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
ลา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 ถึงแล้วบ้านบันใช่ถึงแล้วบ้านบันใช่ ตอนนี้ โอ๊ยชน เพื่ออะไรเนี่ย ไปบ้านบันก่อนไหมเด็กคงรอเราแล้ว ถึงแล้ว จอดตรงนี้แหละ โอเค บ๊ายบาย ไปดูบ้าน ดูบ้าน จะนอนพักที่นี่ แน่ไม่แน่จะ เอ้ย อ้าวเด็กอยู่ไหนอ่ะนี่เด็กโอ้ยสวัสดี เฮ้จ๊ะเอ๋ อ้าวไปไหนแล้วเนี่ย แล้วอีกคนนึงหายไปไหน คนหายไปไหนกันเนี่ย ไม่รู้อ่ะน่าจะ ไปที่ไหนสักที่ไม่ก็ไปนอนแล้วมั้ง ไม่รู้อ่ะอ๋อนี่ไง ของเด็กเนี่ย โอเค ไปได้แล้ว ฉันจะไปนอนแล้วดีกว่า โอเค บ๊ายบาย ขับรถก่อน บายนะบายบาย บ๊ายบาย อ้าว น้องไปไหนน้องเขาไปไหนไม่รู้นะก็ ว่าเขาไปทำอะไรสักอย่าง